วันนี้ก็สิบสองมกราคมสองห้าหกสี่เนาะตรงกับวันอังคารเจ้า ข้าเจ้าก็ยังอยู่ที่เจียงไฮ้วันนี้อากาศหนาวมากเลยหนาวที่สุดในรอบที่มาอยู่นะเจ้าแต่คืนก่อนลมเย็นปัดแล้วก็ข้าเจ้าอยู่บ้านไม้เฮือนไทยไงมันก็จะเหมือนหนังผีอะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเสียงลมฟู่ฟู่ฟู่เสียงใบไม้ไหวไหวไหวเสียงแมวร้องอย่างเงี้ยมันเหมือนหนังผีที่เราดูเลยนะเจ้า <laughs> ด้วยความที่ว่าข้าเจ้าเนี่ยฝึกอยู่กับตัวเองฝึกใจชีวิตโน่นนั่นนี่จนเอาชนะความกลัวได้ตามที่หลวงพ่อชาสอนนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนไปที่ไหนก็กลัวกลัวกลัวเอี่ยมันรู้สึกว่าเขาตกใจรู้สึกบ่มีความสุขอ่ะบ่มีความสุขก็เลยพยายามเอาชนะความกลัวในใจตัวเก่าตามหลวงพ่อชาแรกๆนี่นอนโรงแรมนอนอย่างคนเดียวนี่นอนใจรับกลัวผีเนาะตึงวันเนี่ยพอเราฝึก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 มาหลายปีจนเอาชนะความกลัวออกไปได้อะมันรู้สึกว่ามีอิสรภาพทางจิตวิญญาณมากเลยมีความสุขมากเลยอะค่ะเดินไปที่ไหนอยู่ตรงไหนเขาก็มีความสุขเพราะมันบ่มีความกลัวอยู่ในใจเพราะว่านอกจากเขาต้องทำมาหากินเขาจะต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วอะแล้วก็ดูแลร่างกายแล้วอะนะคะยังจะต้องมามีความกลัวที่ครอบงำเฮาเป็นนายของเฮาเนี่ยรู้สึกว่าการมีชีวิตบนโลกนี้บ่เข้าท่าเนาะก็เลยพยายามที่จะฝึกในการเอาชนะความกลัวจนหายกลัวการเอาชนะความกลัวก็คือค่อยๆฝึกฝึกฝึกสิ่งที่เขากลัวน้อยๆก่อนอย่างเช่นบ่กล้าเดินในที่มืดก่อนฝึกไปเดินน้อยๆก่อนอ่าบ่กล้าเดินฟุตบาทก็ไปฝึกเดินก่อนพอเอาชนะความกลัวระดับเล็กๆได้มันก็จะเพิ่มระดับมากขึ้นมากขึ้นจนทุกวันนี้ค่ะเจ้าสามารถไปทั่วโลกโดยบ่มีความกลัวอยู่ในใจแล้วอ่ะมีความสุขมากๆเลยแต่เราก็ต้องมีสติมีปัญญาในการคบคนในการที่จะไปเนาะบ่ใช่ว่าโอ้ยฉันบ่กลัวอย่างไปที่แบบว่าอโคจรไปในกลุ่มคนที่เขาอันระดับจิตเขายังบ่ได้อัปเกรดเนี่ยเขาก็จะเป็นอันตรายเนาะเขาก็ต้องมีปัญญาในการใช้ชีวิตเหมือนพระพุทธเจ้าแนะนำตัวนะเจ้าก็อากาศเมืองหนาวเนี่ยมันหนาวหนาวปกติหน้าข้าเจ้าเนี่ยมันจะแห้งมันจะเย็นเนาะข้าเจ้าก็เอาว่านหางจระเข้นี่มาโปะโปะโปะรู้สึกว่าหน้ามันนุ่มนะว่านหางจระเข้ที่เฮือนไทยเปิ้นก็ปลูกกันโอ้อันเจียงไฮ้นี่นะเปิ้นปลูกกันเนอะอ่าแล้วก็อันนี้น้ำมันชาเจ้าน้ำมันเอ้ยบ่ใช่น้ำมันเมล็ดชาเปิ้นฮ้องเมล็ดชาค่ะเมล็ดชาชาที่เขากินมันมีเม็ดมันมีเม็ดแล้วเปิ้นเอามาสกัดเป็นน้ำมันดีดีเพราะว่ามันบ่มีกลิ่นเหม็นไงข้าเจ้าก็ใส่ตึงตั้งแต่หัวหน้าจดเท้าแล้วก็กินตัวเวลากินข้าวกินอย่างก็บีบใส่ <laughs> หนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้หมดเลยผิวมันก็บ่แห้งแล้วมันบ่เหนอะหนะไงคะก็เลยใช้น้ำมันเมล็ดชาเนี่ยค่ะทาตั้งแต่หัวแล้วก็บ่ค่อยใช้สบู่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาบน้ำเปล่าหน้าก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเนื่องจากว่าปัจจุบันมันขายประกันออนไลน์แล้วก็การคุยกับเพื่อนฝูงก็ออนไลน์ค่ะข้าเจ้าบ่ต้องแต่งหน้าไงคะอันนี้ที่ไลฟ์เนี่ยหันหน้างามๆเนี่ยข้าเจ้าใช้แอปพลิเคชันจาก Facebook นะเจ้าถ้าบ่ได้ใช้แอปนี่ดูบ่ได้เนอะ <laughs> ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขในแบบฉบับที่ตัวเก่าเป็นแล้วก็อารมณ์ตั้งต้นของตอนเช้าเนี่ยมันก็คืออารมณ์ตั้งต้นทั้งวันดังนั้นเวลาตื่นเช้ามาข้าเจ้าก็จะฝึกให้ตัวเองมีความสุขอยู่ตลอดเวลานะคะแรกๆก็อาจจะทำบ่ได้ค่ะแต่เราต้องฝึกนะคะถ้าเราฝึกบ่ได้เราก็จะเป็นคนที่มีความทุกข์เหมือนซอมบี้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แต่ว่าจิตใจเนี่ยอยู่ไหนก็บ่ฮู้เนาะ